Holding on my sunshine.
เอาเลยครับผมก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Minecraft นะครับ อยู่กับเซิร์ฟผมเองนะครับผมก็ กลับมาเปิดแล้วนะครับผมก็ plugin ถือว่าจัดเต็มกันเลยทีเดียวครับผมนี่เลย ก็เกิดมาก็จะได้นี่ครับดาบกับ pickaxe นะครับผมแอปเปิลสิบลูกแล้วก็เกราะหนังนะครับผมใส่ไปเลยเกราะหนัง เดี๋ยว โอเคครับผมเมื่อใส่เกราะหนังเสร็จแล้วก็นี่คือ spawn นะครับผมดูครับ spawn ขนาด spawn นะเนี่ยอลังการชิบหายเลยไอสัตว์อุตส่าห์ไปหามา plugin โอเค ส่วนเรื่องการทำร้านค้านะครับผมเป็นคนทำเองเลยก็สมดุลทุกอย่างนะครับผมไม่มีอะไรที่มัน จะฟูเกินไปนะครับผมอย่างเช่นแบบชุดเกราะอะไรแบบเนี้ยห้าร้อยบาทเลยเงินเกิดมาก็ เงินที่ได้มาก็เกิดมาปุ๊บก็จะได้คนละหนึ่งพันนะครับผมก็นี่เลยดูตรงนี้เลย เนี่ยเนี่ยโอเค นี่เลยครับผมก็ผมเป็นคนทำเองนะเออก็มาซื้อเมล็ดอะไรก็ไปปลูกก็มาขายได้ครับผม ก็นี่เมล็ดไม่แพงครับสมมติว่าคุณจะซื้อฟักทองไปหนึ่งร้อยบาทได้สามสิบสองเม็ดพอปลูกโตมันก็ได้มาสามสิบสองกว่าหัว ถูกไหมสามสิบสองหัวก็มาขายแบบยี่ยี่สิบหัวก็ได้ห้าร้อยบาท คุ้มไหมล่ะเออคุ้มไหมล่ะก็เป็นเซิร์ฟแบบเอาชีวิตรอดกับ พี วี พี ครับผม ส่วนทางนี้นะครับคือกิจกรรมเออลืมบอกอีกอย่างหนึ่งเมื่อคุณเกิดมานะครับผมก็ มันจะหันหน้ามาทางนี้ใช่ไหมพอหลังจากที่คุณอ่า ล็อกอินอะไรเสร็จก็ อ่าทับ เนี่ยเนี่ยมันมันจะขึ้นมาเลย เนี่ย register หรือว่าพอคุณออกพอใส่ปุ๊บอ่าคุณเลิกเล่นพอออกไปปุ๊บพอเข้ามามันก็จะ บางทีก็จะ login ให้เองหรือว่าบางทีก็จะให้ใส่รหัสนะครับผม ก็คุณหันมาทางทางนี้นะครับที่มีหุ่นอยู่สองตัวนะครับมันบอกวิ่งเร็วฟรีก็กดไปครับหนึ่งที what โอเคช่างไหม มองตอนกลางคืนฟรีก็ไม่ได้โอเคไม่เป็นไร โอเคก็สำหรับว่า มันไม่ได้วะ you don't not have please อะไร you do not อะไร to เออช่างช่างแม่งโอเคเดี๋ยวผมค่อยมาปรับอ่าค่อยมาทำใหม่นะครับผมส่วนนี้ก็คือกดอ่านด้วยและยศ อ่ะมาเล่าเรื่องของยศกันเลย วี ไอ พี ห้าสิบสองนะครับก็จะได้ ที พี นะครับแบบไม่ต้องไป ที พี ให้เขารับหรอก ที พี ก็ ที พี ไปเลยได้เงินอีก สามพัน โอเค วี ไอ พี ชั้นหนึ่ง เก้าสิบสอง ที พี แล้วก็ทับไฟล์คือบินเงิน ห้าพัน นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ที พี อ่าไฟล์แล้วก็เงินอีก หนึ่งหมื่น นะครับผม ส่วนนี้ก็คือยศเหมือนกันเทพทู สามร้อยทู ที พี อ่าไฟล์แล้วก็อินชาร์จเงินอีก สามหมื่น มหาเศรษฐีห้าร้อยทู ที พี ไฟล์อินชาร์จเงิน ห้าหมื่น โอ พี หนึ่งพัน ทำได้ทุกอย่างครับผมโอเคมาว่ากันที่กฎกันเลยนะครับผมก็อย่าลืมมาอ่านนะเออผมจะอ่านให้ฟัง หนึ่งห้ามพูดคำหยาบสองห้ามขอยศหรือ โอ พี สามห้ามด่าแอดมินหากฝ่าฝืนแบนไม่เกรียนของคนอื่นโอเคห้าเวลาเล่นกิจกรรมห้ามทะเลาะกันหก หากเจอบั๊กแจ้งแอดมินมีรางวัลก็ผมให้เองครับผม ห้ามเอาชื่อ ห้ามเอาชื่อแอดมินมาใส่โอเคพอห้ามเอาชื่อแบบเอามาบอกเออเนี่ยผมคือแอดมินแล้วมาเกรียนของคนอื่นไม่ได้ครับผม กดแค่นี้ทำกันได้นะครับโอเค คำสั่ง กลับมาที่นี่นะครับก็ทับล็อบบี้ก็มันจะกลับมาตรงนี้นะครับผมก็ protect บ้านมีคลิปช่องเดี๋ยวผมจะไปสอนนะครับผม หากหากไปหาเพื่อนก็ทับ ที พี เอ แล้วก็ให้เพื่อนรับนะครับอย่างเช่นว่า อ่าทับเขาทีทับเขา ที พี เอ มาแล้วนะก็เราก็ทับไป อ่าทับ A C เออไม่ใช่ A อะไรวะ A เออไม่ใช่ดิ ที พี ที พี เอ ซี ซี แล้วก็ อี พี ที นะครับผมก็คือว่ารับนะครับเวลาเขา ที พี มา คำสั่งมีไม่มากลองหาดูเองก็บางคำสั่งก็ไม่รู้นะครับผมอย่างเช่น ครับ F F L Y ได้ปะ ไม่ได้ครับผมก็มันจะมีคำสั่งให้แล้วนะครับผม ส่วนทางนี้ก็คือกิจกรรมเลยนะครับผมกิจกรรมโอเค โอเคเป็นน้ำมูกช่วงนี้ กิจกรรมแล้วแต่แอดมินคือผมเองครับผม อันนี้คือกิจกรรมกระโดดครับกิจกรรมนี้ก็คือจะแจกเงินฟรีนะครับผมนู่นเลยหุ่นผมเปิดเมื่อไหร่ก็ไปวิ่งกดนะครับได้ทีละห้าบาทก็ถ้าหมดเวลาอะไรก็หุ่นนั้นจะหายไปครับผมส่วนนี้คือกิจกรรมกระโดดนะครับผมพอกระโดดไปถึงปุ๊บก็จะได้หัว creeper นะแต่ผมจะไม่พาไปโอเคค่อยมาเฉลยกันเองเข้ามาเล่นกันเองสูงสุดเข้าได้แค่หกสิบคนโอเค สร้างบ้านก็จะเป็นห้องแฟลตนะครับผมห้องแฟลตห้องพื้นที่ว่างเลยโอเค พี วี พี ครับผมอืมไป พี วี พี กันได้แล้วก็ได้เงินด้วย หาของอ่ะไปหาของก่อนปุ๊บอ่ะคุณจะมาเกิดอยู่ใต้น้ำก็คุณว่ายขึ้นมาโอเค ก็ตรงนี้ก็คือ กลับอ่ะก็กดป้ายไปก็กลับครับผม บริเวณนี้จะทุบไม่ได้ก็จะออกคุณคุณจะออกมาสักแป๊บหนึ่งครับก็จะสามารถทุบได้ผม ก็คุณสามารถมาหาของได้ครับอืม ถามว่าวาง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 บล็อกได้ไหมเวลาหาวางได้ครับอืมจะมาสร้างบ้านอยู่ในนี้เลยก็ดีบายบาย โอเคนั่นเลยครับอืมต้นไม้ก็ไปหากันได้ครับผมของก็ ประมาณนี้นะครับผม โอเค พอมาซื้อหาของเสร็จได้คุณมาที่นี่เลย อ่ะกลับปุ๊บอ่ะเวอร์อ่ะกลับมาแล้ว ก็เดินตรงไป โอเค สงสัยว่าไอ้นั้นไอ้ เนี่ยหุ่นเนี้ยมันจะไม่ได้ผมมัน คือว่ามาทำในสปาวไงก็ คนอื่นจะไม่ได้มั้ง เออช่างมัน โอเค ต่อมานะครับสร้างบ้านนะครับผมปุ๊บ ฝนกำลังตกเลย โอ้โห โอ้โอ้อ่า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 แหลกแหลกแหลกเอาล่วงเออ เออ อ่าจัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบไอสัตว์เอ้ยกับล็อบบี้ได้ L O B B Y ปึ๊บ โอเค ไอชิบหายค้าง โอเคก็ต้องออกเข้าใหม่ครับผม ออกเข้าใหม่ก่อน ปึ๊บ อ่า โอเค นี่ครับ พอพอเข้าใหม่ปุ๊บมันก็จะล็อกอินให้อัตโนมัตินะครับผม ไหนลองไปสร้างบ้านอีกทีนึงที สร้างบ้าน โอเค นี่ครับ ก็นี่เลยบริเวณสร้างบ้าน กับพิมพ์ล็อบบี้นะครับผม ก็นี่มีคนเคยมาที่นี่แล้วเหรอ ไม่รู้ใครนะครับ ใครมาสร้างบ้านไว้เนี่ย มาอ่านกันครับผม ไม่ทำตามกฎแบน บ้านแอดมิน อ่า แบงค์หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์เก้าห้ามเข้าก่อนได้รับอนุญาต กูเข้าได้แต่เด้เออ เอาไอ้เหี้ย protect เออ protect protect โอเค protect โอเค protect แล้วนะครับผมก็ ถ้าไม่ protect ก็ชิบหายแล้วครับ อืม บ้านหาย โอเค ก็มาสร้างบ้านกันได้นะครับ ก็อย่าลืม protect ด้วยแหละ อ่า อย่างเช่นว่าผมจะ อืม ขุดตรงนี้ ปึ๊บ บ้านก็จะอยู่แบบ อืม เล็กๆนี่แหละ ห้าบล็อกจะพอไหมเนี่ย ขุดมาสักนิดนึง โอเค รับรองเลยครับผมว่า อ่า ทำฟาร์มของไม่ฟูขึ้นแบบเยอะแน่นอนครับผม ก็คือว่าผมได้ อ่า เป็นคนทำไอ้นี่เองไง ชอบเองไง ก็คือว่าเมื่อรอบที่แล้ว น้องเขาทำให้ครับผม ชื่อว่าโอมครับ โอมเกมเมอร์ทีวีหรือเปล่าไม่รู้ อ่า บ้านประมาณนี้เอาไว้บังฝน โอเค ก็คุณมาขุดตรงด้านหนึ่งนะครับ ของมุมบ้านนะครับผม ตรงไหนก็ได้ ดู ดูด้วยเป็นบ้านด้วย ทับ อ่า S T A R T P ปุ๊บ อ่ะ มันก็จะขึ้นว่า เอ่อ Fire Protection ช่างแม่ง อ้าว แล้วก็บล็อกหายไปเลย โอเค ก็มาอีกมุมบ้านหนึ่งครับผม คือตรงนี้ ปุ๊บ อ่ะ ก็คุณทำการเขียน E N D P นะครับผม มันก็จะขึ้นว่า โอ้ พันห้าเลยเหรอ แค่นี้แหละ แค่นี้เนี่ยนะ พันห้าเลย โอ้ กูไม่ซื้อก็ได้เลยวะ ก็ทับ ก็เขียนตามมาเลยครับ ทับ L A A B แล้วก็วรรค B U Y นะครับผม โอ้ แค่นี้พันห้าเลยวะ แพงชิบหายเลย โอเค ก็ไปหา อ่า หาของแบบทำฟาร์ม แล้วก็มาขายก่อนแบบเนี้ย เออ มันก็จะได้เงิน แล้วตรงนี้มีใคร โอ้ โปรติกแล้ว โอเค หาของทำฟาร์มอะไรแบบเนี้ย อืม เราก็ได้เงินก็มาได้ โอเค กลับกัน เยส อยู่ไหนวะเนี่ย ทับ สามารถทับคิวได้นะครับผม เอา ชิปหายแล้ว S P A W N ปุ๊บ อืม ชิปกาย โอเค เอาใหม่ เอาใหม่ L O B B Y ไม่เกิดด้วย โอเค ช่างมัน ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม ก็สำหรับเซิร์ฟผมนะครับผม ใครอยากมาเล่นก็ ไอ พี อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับผม หรือว่าจะมาดูในคลิปก็ได้ นี่เลย pe dot m c c dot in นะครับ พอร์ต หนึ่งสองสี่สองหนึ่ง นะครับผม ก็ รับรองของไม่ฟูไม่ฟื้อไม่อะไรทั้งสิ้นครับผม โอเค ก็ประมาณนี้นะ อืม ไม่มีอะไรมาก อืม โอเค ก็สำหรับใครที่อยากจะซื้อยศก็ อ่า ทักผมมาทางเฟซครับ อืม เฟซอยู่ใต้ล่างคลิป เฟซส่วนตัวนะ ทักมาเลย อืม ผมไม่ยิง ทักตอบทุกคำถามครับผม มังกี้ลิงไอ้สัตว์ ไม่ใช่ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์นะครับ กด subscribe และอย่าลืมกดแชร์ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าตอนเย็นนี้ ถ้าเกิดว่านะ เกิดว่าตอนเย็นนี้หรือว่าผมออกคลิปนี้แล้ว มีคนเข้ามาเล่นเยอะๆก็ อาจจะเปิดกิจกรรมก็ได้ โอเค อาจจะได้เงินเยอะๆกัน โอเค บาย สวัสดีครับ